สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของที่23เดือน2 2568เนาะจ้ามื้อนี้กะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยตามเคยจะสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานจะฮานอยมัดรวมสำหรับมัดรวมเมื่อวานเลขเด่น0กับ3จ้าการเด่น8ผลน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจ3ตัวบน7 6 3 9 0 6 3เข่า3 6จะเน้นๆเลยเด่น3รูด3มาสำหรับลังเฉพาะกิจ90จับคู่พลาดไปจะเด่น0รูด0มาสำหรับเฉพาะกิจเลขเด่นของเรามาบนมาหลักแต่จับคู่เข่าบนเนาะ6 3 3 6ตัวเน้นเต็มๆจ้าล่างมาเด่น0รูด0สำหรับน้อยรอบพิเศษจะ4 4 5 2 0 20จับคู่เข่า02จะเน้นๆเลยชุดเด่นจ้ะเด่น0หลุด0มาตัวเน้นเลยสำหรับ4หาบนพิเศษนี่พลาดไปจ้ะสำหรับน้อยรอบปกติ10407จะรอบปกติสำหรับบน04เข่าตรงๆจ้ะเน้นผิดตัวชุดเด่นจ้าเอาเด่น0หลุด0ของเฮามาเด้งๆจ้ะ07จับคู่พลาดไปจ้าเด่น3รูด3สุดเด่นของเราจับให้แต่3707ไปบ่ถึงเนาะมาเด่น0รูด0สำหรับเด่น0รูด0รอบปกติเด้งบนหลังแต่จับคู่เขาบนตรงๆสำหรับน้อยรอบ VIP รอบสุดท้าย3 8 7 2 8 8บน8ล่างสำหรับชุดกันของเราจับคู่พลาดไปจะเด่น8จับคู่8 9 8 8 0 8 3แล้วก็8 4เข้ามา8 7แล้วก็8 2มือนี่ขาม8 2มา28โอ้โหสำหรับน้อย VIP นี่เด่น8นี่ชุดการนี่มาบนมาล่างเลยเนาะแต่จับคู่พลาดไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้ะให้8 9เข้ามา8 7ถือว่าค่อนข้างโอเคเนาะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะ3น้อยเต็มๆจ้ะสำหรับตัวประกบคู่จับคู่พลาดไปแค่น้อย VIP เนาะสิครบ4น้อยจ้ะโอ้โหสำหรับสูตร3ตัวของเราก็ถือว่าเสียดไปอยู่นิดเดียวเนาะจ้ะรอบปกติเขามี104ของเขามี240เนาะ0มี4มีจ้ะ1กับ2ถือว่าพลาดไปนิดเดียวเนาะจ้ะอันนี้ก็308เนาะอันนี้เขามา387เนาะจ้ะโอเคตามนี้เลยจ้าข่าวตัวใดแบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะโอ้โหควันเอ้ยควันมาจากเมื่อนี้0 0นี่ถือว่าเดินดีอยู่เนาะเมื่อนี้ถ้าพี่น้อง FC ถ้าได้ยิบจับ0ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าปังเนาะ3น้อยนะจ้ะวันที่23ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมวันที่23เลขเด่นจะให้ไปที่เด่น4กับ9จ้ะ จับคู่4มี46เลขเด่น49คู่เด่นสำหรับเด่น9วิ่งรูด9จ้ะ90กันจากกันเด่น1 12 13มา14นี่ตัวเดียวกันกับสุดเด่นเนาะตามด้วย1หาจ้ะคู่สุดท้าย3ตัวบนจ้ะ3ตัวบนนี่หูซื้อว่าสิห่างหายไปโดนเนาะเสียดหน้าเสียดหลังแล้วจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะเมื่อวานถือว่า02ก็เน้นๆอยู่เนาะ480 152กันจะ13 14 90 91 46 47จ้ะสำหรับมัดรวมแม่จอยให้4น้อยจากเฉพาะกิจถึง VIP เลยรวมพี่น้อง FC มักในฮานอยรอบแรกกับเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะสำหรับมัดรวมของเฮาเนาะจ้ะสำหรับ0440เมื่อวานนี่ถ้าจำบ่ผิดก็คือไปหน่วยกาชาดด้วยเนาะเอาเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่บ่มักมัดรวมก็คือมีแยกหน่วยให้รับชมเนาะจ้ะสำหรับแยกหน่วยของเฮาเมื่อวานก็ค่อนข้างโอเคเนาะจ้ะถือว่าปังๆกันไปอยู่เนาะสำหรับแยกหน่วยของเฮาจะเด่นให้3หน่วยเด่น3หน่วยนี่คือมาครบทุกหน่วยจับกู เข้าหน่วยเดียวโอ้โหแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะเอาลงให้2สูตรเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะอันนี้คือบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้ะมีตัวมักตัวชอบคอยตามบ่มีตัวมักตัวชอบคือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีมีไส้กันทุกคนจ้ะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า